8 เคล็ดลับบริหารเงินฉบับคนมีคู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Money Trick การบริหารเงินเป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ว่าจะใช้ชีวิตโสดหรือใช้ชีวิตคู่ ถ้าไม่นับเรื่องนอกใจก็มีเรื่องเงินนี่แหละครับที่ทำให้หลายๆคู่ต้องเลิกกัน ไม่ว่าจะใช้ชีวิตคู่มานานแล้วหรือเพิ่งตกลงปรงใจกันก็ตาม โดยสถานีโทรทัศน์ CNN รายงานว่าปัญหาเรื่องเงินเป็นหนึ่งในประเด็นขัดแย้งยอดฮิตที่ทำให้คู่สามีภรรยามีปากเสียงกันได้ ดังนั้นการที่ทั้งสองฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดวางแผนทางการเงินและหนี้สินร่วมกัน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอย่างมาก วันนี้ The Money Trick จึงรวบรวม 8 เคล็ดลับบริหารเงินฉบับคนมีคู่มาฝากกันครับ จะมีอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันเลยครับ 1. เปิดอกคุยเรื่องการเงิน การคุยเรื่องการเงินไม่ได้ทำให้คุณดูขี้เหนียว หิวเงิน หรือเห็นแก่เงินแต่อย่างใดนะครับ จริงๆแล้วมันคือการวางแผนอนาคตร่วมกัน เวลาพูดคุยก็เริ่มจากมุมมองหรือความเชื่อของคุณที่มีต่อเงินก่อนก็ได้ แล้วค่อยแชร์ทรัพย์สินของแต่ละคน บัญชีเงิน บัตรเครดิต หนี้ เงินเดือน และมีวิธีการบริหารจัดการยังไง จากนั้นก็เริ่มปรับจูนแผนให้เหมาะกับการใช้ชีวิตคู่ 2. กำหนดเป้าหมายการเงินร่วมกัน ชีวิตคู่ที่ดีควรมีเป้าหมายร่วมกันเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิต เริ่มจากต่างคนต่างแชร์ความฝันของตนเอง และหาจุดที่มีร่วมกันก็ได้ เช่น ฝันอยากมีบ้าน อยากมีลูก อยากไปเที่ยวต่างประเทศ แนะนำให้ต่างคนต่างเขียนลงในกระดาษแล้วเอามาพูดคุยกัน จากนั้นก็จัดลำดับความสำคัญกันเลยครับว่าควรบรรลุเป้าหมายไหนก่อน และจะทำอย่างไรให้ถึงจุดนั้น 3. ให้สิทธิ์จัดการเงินเท่าเทียมกัน ทั้งสองฝ่ายต้องรับผิดชอบเรื่องเงินร่วมกัน อย่าโยนความรับผิดชอบให้ใครฝ่ายเดียว และทุกการตัดสินใจด้านการเงินควรให้อีกฝ่ายรับรู้เสมอ นอกจากจะทำให้เกิดความแฟร์แล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับอีกฝ่าย คุณยังบริหารเงินได้ เพราะรู้หมดว่ามีอะไรต้องจัดการบ้าง 4. ทำบัดเจ็ตร่วมกันและใช้จ่ายตามที่กำหนด รู้การเงินของกันและกันยังไม่พอนะครับ ต้องทำบัดเจ็ตหรืองบการเงินส่วนบุคคลร่วมกันอย่างน้อย 6 เดือน เขียนออกมาเลยครับว่ามีรายรับรายจ่ายอะไรบ้าง มีหนี้อะไรค้างบ้าง จะเก็บเงินกันเท่าไหร่ และเหลือเงินไว้ใช้จ่ายเท่าไหร่ แบ่งกันใช้ยังไง และที่สำคัญที่สุดคือต้องใช้จ่ายตามที่คุยกันไว้ด้วยนะครับ 5. สร้างบัญชีเงินสำรองฉุกเฉิน ระหว่างที่ตกลงบัดเจ็ตกัน อย่าลืมคุยเรื่องเงินออมสำหรับฉุกเฉิน ต้องหักออมอย่างน้อย 10% ของรายได้ และต้องเริ่มทำให้เร็วที่สุด เพราะช่วงวิกฤตที่ผ่านมาทำให้เรารู้แล้วนะครับว่าเงินออมสำคัญมากแค่ไหน 6. จัดการหนี้สิน การเปิดเผยเรื่องหนี้จุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อกล่าวโทษใครนะครับ แต่เพื่อจะได้ช่วยกันคิดและวางแผนเคลียร์หนี้กันอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะหนี้บริโภคที่เกิดจากการรูดบัตรเครดิตทีละเล็กทีละน้อย แต่เมื่อพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้เกิดปัญหานำไปสู่การไม่ลงรอยกันได้ 7. วางแผนเกษียณ แผนเกษียณเป็นอีกเรื่องสำคัญที่จะต้องทำทันทีนะครับ อย่าลืมเก็บเงินไว้ในยามเกษียณด้วย ลงทุนยาวๆไว้ใน RMF เลยก็ได้ คิดไว้เสมอครับว่ามันต้องมีวันที่คุณจะต้องออกจากงานหรือทำงานไม่ไหว ยิ่งเริ่มออมเร็วยิ่งได้เปรียบครับ 8. ติดตามผล วางแผนกันแล้วอย่าลืมทำตาม ทำแล้วก็อย่าลืมติดตามผลด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าตอนนี้แผนการเงินของเราอยู่ที่จุดไหน อันไหนได้ผลดีก็ร่วมยินดีกัน อันไหนที่ต้องปรับปรุงก็หาทางแก้ไขร่วมกัน การคุยกันบ่อยๆ จะช่วยเชื่อมความสัมพันธ์กันได้ครับ สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคู่วางแผนการเงินด้วยความซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะครับ ถ้ามีเป้าหมายความพยายาม แผนที่ดีและทำงานเป็นทีม คุณจะมีชีวิตทางการเงินที่ดี และมีอนาคตชีวิตคู่ที่สดใสแน่นอนครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเงิน การลงทุน หรือแรงบันดาลใจในการออมเงิน ฝากกดติดตามช่อง The Money Trick ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ